ใคร เกิดพฤหัสบดี เมื่อกี้เห็นแวบๆพฤหัสบดีว่าเรื่องดวงชะตากันต่อเลยนะพฤหัสบดีนะ พฤหัสบดี วันนี้นี่เป็นวันที่ ไม่รู้เป็นไงนะเกิดพฤหัสบดีอ่ะ ใจดีจน เสียเปรียบคนอื่น <laughs> พฤหัสบดีเป็นคนฉลาดติดอันดับหนึ่งในเจ็ดวันอยู่แล้ว นะแต่มักจะใจอ่อนใจดี รู้เขาหลอกเต็มใจให้หลอกรู้หมดแหละ <laughs> รู้หมดแหละว่าเขาไม่ได้จริงใจด้วยแต่อาศัยที่เป็นคนที่ ยอมยอมหยวนหยวนใจดีคิดเสียว่าทำบุญทำทานให้เขาไปตัวเองก็สุขใจทำนองนี้ก็ขอให้ รักษาความสุขใจไว้แล้วก็รู้จักบริหารกันให้ มันไม่มีปัญหาหรอกอาจารย์รู้ว่าพฤหัสบดีอ่ะโดยพื้นฐานแล้วเป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจดี เออไอเรื่อง หนักนิดเบาหน่อยใช่ไหมขอกันกินมากกว่านี้เนี่ยเกิดพฤหัสบดีมักจะมีความคิดทำนองที่ว่าเป็นคนใจกว้างมีน้ำใจนั่นแหละ แต่ให้รู้จักบริหารเข้าใจที่อาจารย์พูดไหมคือ เราอาจจะไม่ จำเป็นต้องช่วยทุกคนแล้วก็ทุกครั้งในโลกนี้ เราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเอ่อ ช่วยคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อน มากเกินควรมากเกินไปเข้าใจที่อาจารย์พูดป่ะ เออ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของเงินนะ หรือแม้แต่อะไรที่มันไม่ใช่ธุระของเราก็ไป รับเป็นธุระให้คนอื่นประดุจว่าเรา ไปมีหน้าที่รับผิดชอบอย่างนั้น <laughs> คนเกิดวันเสาร์ดีชอบเอาอะไรนะภาระหน้าที่นะความทุกข์ของคนอื่นมาเป็นความทุกข์ของตนเอง ทีนี้คนเกิดพฤหัสบดีอ่ะ โชคดีอย่างหนึ่งก็เหมือนผลบุญเนาะ ในวันนี้นะ ถ้าหากว่ามองในแง่ของ อ่าการได้รับการตอบแทนใช่ไหมถึงแม้ว่า ทำดีแล้วอ่ะไม่ได้มีคนที่เขาสรรเสริญเยินยอเราหรือว่าเห็นคุณค่าหรือว่าตอบแทนเรานะ แต่ เขาเรียกฟ้ามีตาอ่าคนเกิดพฤหัสบดีก็จะได้ สิ่งตอบแทนน่ะที่เป็นลักษณะของ การทำอะไรที่ มีคนคอยแบ็คอยู่เบื้องหลัง ถ้าเกิดเราประมาทพลาดพลั้งไปก็มีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูล นี่คือนี่คือกุศลของพระสวัสดีที่จะได้นะดังนั้นจงทำดีต่อไปแล้วก็รู้จักบริหารน่ะบริหารความใจดีบริหารการให้ของตนเองเข้าใจใช่ไหมคือไม่ได้บอกว่าต้องเป็นคนใจร้ายแต่บอกว่าอ่ะเราใจดีต่อไปได้แต่ว่าเราต้องรู้จักที่จะทำให้แบบพอดี อะไรที่มันพอดีอ่ะมันจะรู้สึกดีเองเออต่อมาวันศุกร์ ใครเกิดวันศุกร์บ้างเอ่ย คนเกิดวันศุกร์วันนี้นะ อาจจะมีอะไรที่คาราคาซัง คาราคาซัง คาใจอ่ะ เออ เขาเรียกว่าคาใจ คือสิ่งที่เป็นอะไรที่ผ่านพ้นไปแล้ว เป็นความผิดพลาด เป็นความทุกข์ใจ อาจารย์แนะนำข้อหนึ่งคนเกิดวันศุกร์วันนี้มันมีโอกาสที่จะหวนคิด หวนกลับไปคิดถึงมัน บางทีก็เป็นเรื่องของปัญหาเก่าคนรักเก่าหนี้สินเก่าเพื่อนพ้องเก่ามาทำให้เราต้องเดือดร้อนรำคาญใจทำนองนี้ ดังนั้นถ้าเลี่ยงได้คนเกิดวันศุกร์วันนี้นะ พยายามเลี่ยงที่จะไม่ เอ่อ ไม่ทำอะไรที่แบบ ต้องกลับไปหาคนเก่าๆ แต่ถ้าสมมติเป็นเรื่องของการงานน่ะคนเกิดวันศุกร์ใช่ไหม มันก็อาจจะอดไม่ได้อะที่จะต้องตามไปแก้ปัญหาที่คาราคาซัง บางทีคนเกิดวันศุกร์ทำงานในวันนี้นะ หรือแม้แต่ไปเจอเรื่องปัญหาความรักความสัมพันธ์นะ มันเป็นเรื่องที่คนอื่นคนเก่าอ่ะเขาก่อเอาไว้อ่ะ แล้วเราก็ต้องเข้าไปมีหน้าที่ในการที่จะแก้ไขมัน มันก็รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยกับสิ่งที่เราต้องเจอทำนองนี้เกิดวันศุกร์จะเป็นอย่างนั้นนะ ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าตั้งใจทำให้ดีที่สุดไป โอเคไหม ตั้งใจทำให้ดีที่สุด ถ้าหากว่ามันเอาไม่อยู่โดยเฉพาะเรื่องหนี้สินนะ ย้ำอีกทีนะ คนเกิดวันศุกร์ ถ้ามีปัญหาเรื่องหนี้สินมากๆ ให้แจ้งอาจารย์มานะ อาจารย์มอบให้ฟรีนะ นี่คือแผ่นยันปลดหนี้มีทรัพย์ เวลาที่ให้อาจารย์จะตัดแบ่งให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ ชิ้นเล็กแบบนี้นะ ให้เราอ่ะเอาติดกระเป๋าสตางค์เอาไว้ จะทำให้มีเงินก้อนหนึ่งมาปลดหนี้ออกไป แล้วมีเงินอีกก้อนหนึ่งตามมาให้เราตั้งตัวได้ แจกฟรีนะ ไม่มีค่าส่งด้วย เวลาที่ใครบูชาวัตถุมงคลอะไรก็แล้วแต่ อาจารย์จะให้แอดมินผู้ช่วยอาจารย์อ่ะส่งมาให้พร้อมวัตถุมงคลด้วย แต่ใครที่ไม่ได้บูชาวัตถุมงคลอะไรก็ได้ ก็รับได้เช่นเดียวกันมารับได้ที่นครปฐมนะ อาจารย์จะแจกให้วันอาทิตย์ อ่าทุกวันอาทิตย์เลยนะ ช่วงประมาณ สิบโมงถึงเที่ยงเนี่ย มารับได้ที่นครปฐมนะ อ่ะ แอดไลน์เข้ามาบอกมา ขอแผนที่ขอนัดหมายว่าเข้ามารับ หรือถ้าใครไม่ได้เข้ามาเวลาบูชาวัตถุมงคล เตือนแอดมินเขาอีกที เตือนผู้ช่วยอาจารย์ว่าขอแผ่นยันปลดหนี้มีทรัพย์ด้วย โอเคนะ ต่อมา ต่อมาคือ วันอะไร ถึงวันไหนละ ถึงวันไหนละ ต่อมา ต่อมาคือวันเสาร์ วันเสาร์วันนี้เป็นวันที่อาจจะต้องตัดสินใจอะไรแบบเร่งด่วนกระทันหัน คนเกิดวันเสาร์วันนี้นะ งานหนักงานเหนื่อยงานเครียด แล้วก็ มันมีอะไรบางอย่างที่บีบคั้นน่ะ ให้เราจะต้องแบบ จะเอาไงก็ว่ามาไอ้เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความรักความสัมพันธ์คล้ายว่าจะมีคนยื่นคำขาดให้เราแล้วเราเหมือนกับ ถ้าว่ากันตาม เนื้อผ้านะหน้าว่ากันตามเนื้อดวง คนเกิดวันเสาร์นี้ก็อาจจะเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้อง เลือกเอ่อเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเช่น เลือกว่า จะ ต้องจ่ายเงิน เลือกว่า จะต้องเลือกเอาความสัมพันธ์ให้ชัดเจนว่า จะเจรจาจะคบหากับใครแบบชัดเจนอ่ะ หลายต่อหลายครั้งอ่ะมันคลุมเครือได้แต่หลายต่อหลายครั้งมันอาจจะยื้อไว้ไม่ได้คลุมเครือไว้ไม่ได้ เข้าใจใช่ป่ะดังนั้นมันจึงถึงเวลาที่มันเกิดวันเสาร์ต้องมีความชัดเจน ชีวิตมันถึงจะดำเนินไปต่อได้แล้วย้ำอีกทีนึงนะ สองเรื่องเลยวันนี้ เรื่องแรกเรื่องของ เลขนำโชคประจำวันอาจารย์ให้ไปแล้วย้อนไปดูตั้งแต่ตอนต้นคลิปได้แต่ใครบอกว่า ไม่มีเวลาไปดูเป็นวิดีโออาจารย์ มีใครมีแบบนั้นไหม ใครไม่มีเวลาไหม เออถ้ามีนะ ถ้ามีนะทำแบบนี้นะให้แอดไลน์ไปบอกว่าขอเลข ขอเลขประจำวันแล้วขอทุกวันเลย ขอเลขประจำวันแล้วก็ขอทุกวันเลยขอทางนี้นะแอดไลน์เข้าไปนะเอออันนี้คือเรื่องเรื่องแรกเพราะว่าทุกคนน่ะควรจะมีเลขที่นำโชคในแต่ละวันถ้ามีติดอะไรเนี่ยเช้าๆอาจารย์จะมาบอกเลขที่เป็นเลขมงคลประจำวันแอดไลน์เข้าไปแล้วบอกขอเลขที่จะได้ทุกวันเลย ส่วนเลขงวดใหญ่เนี่ย อาจารย์จะมาบอกประมาณ สิบวันก่อนถึงงวดใหญ่ใช่ไหมทีนี้งวดใหญ่รอบนี้เนี่ยเนื่องจากหนึ่งพฤษภาคมมันติดกับวันแรงงานใช่ป่ะอาจารย์ก็จะมา บอกให้ใน คืองวดนี้จะออกวันที่สองพฤษภาคมเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็น่าจะบอกเลข ประจำงวดประมาณวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมประมาณนี้นะ อ่ะเรื่องที่สอง เรื่องพอได้เลขแล้วเรื่องของการที่ได้ปลดหนี้ แล้วก็มีเงินมีทองแผ่นยันปลดหนี้มีทรัพย์เนี่ย อันนี้สำหรับแจกฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าส่งใดๆทั้งนั้นนะไม่มีนะแบบแจกฟรีแล้วมามีค่าส่งไม่เอาไม่เอาอาจารย์ไม่มีค่าส่งดังนั้น ให้พวกเราเนี่ยนะรับไปหนึ่งคนน่ะจะได้รับหนึ่งแผ่นไปพร้อมวัตถุมงคล อาจารย์จะตัดให้เป็นแผ่นเล็กๆแบบนี้ แบบนี้นะ ให้พวกเราเนี่ย พอได้ไปแล้วเอาไปใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ให้ดีแผ่นยันปลดหนี้มีทรัพย์นะส่วนใคร ที่ไม่ได้บูชาวัตถุมงคลอะไรก็เดินทางมารับเองได้ที่บ้านมหามนตรานครปฐม วันอาทิตย์อาจารย์จะมอบให้ด้วยตัวเองนะ มาพบกันได้ในวันอาทิตย์นะย้ำอีกทีหนึ่ง ที่เห็น คิว อาร์ Code นี่คือสามารถที่จะแคปจอแล้วก็สแกนเข้ามาบอกว่า ขอแผนที่ในการเข้ามารับหรือเวลาบูชาวัตถุมงคลหรือจะปรึกษาดวงชะตาส่วนตัวบางคนมันมีเรื่องแบบที่มันจะต้องปรึกษาแบบเป็นการส่วนตัวเนี่ยก็แอดไลน์เข้ามาได้แล้วย้ำอีกทีนะแผ่นยันต์ปลดหนี้มีทรัพย์ทุกคนได้ฟรีทุกคนได้ฟรีนะเราจะกลับมาพบกันแบบนี้ พยายามนะจะมาทุกเช้าแล้วก็ช่วงค่ำๆนะทุ่มสองทุ่มเนี่ยถ้าไม่ติดอะไรก็จะมีเรื่องของการวิเคราะห์ให้ดูว่าเลขที่เราใช้อยู่เลขบ้านเลขรถเลขเบอร์โทรศัพท์นะหรือว่าแม้แต่วาสนาชีวิตของเราจากเลขสามตัวหลังบัตรประชาชนจะเป็นอย่างไรก็พบกันทุกเช้าทุกเย็นสาธุขอให้ทุกคนนะโชคดีมีเงินมีทองมีความสุขความเจริญรุ่งเรือง